สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำ 5 ซีรีส์เกาหลีแนวสืบสวนสอบสวน ก่อนจะไปรับชมวิดีโอใครยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ 1. Tunnel หรือชื่อไทยอุโมงค์ลับซ่อนมิติ ในปี 1986 ปาร์คกวงโฮตำรวจสายสืบที่กำลังไล่ตามฆาตกรต่อเนื่องเข้าไปในอุโมงค์แต่เขาถูกฆาตกรทำร้ายจนหมดสติ และตื่นขึ้นมาอยู่ในอีก 30 ปีข้างหน้า และเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นเหมือนเมื่อ 30 ปีที่แล้วทำให้เขาคิดว่าถ้าเขาสามารถจับคนร้ายในคดีนี้ได้ จะทำให้เขากลับไปหาลูกและเมียได้ 2. Doctor Detective โดยซีรีส์จะเล่าถึงเรื่องราวของโดจุงฮี หนึ่งในทีมแพทย์ประจำเขตอุตสาหกรรม แต่เธอกลับถูกยึดใบอนุญาตและผันตัวมาเป็นนักสืบ เพื่อสืบหาต้นตออาการป่วยของผู้คนในพื้นที่เขตอุตสาหกรรม ที่มักจะป่วยด้วยอาการแปลกๆ เพื่อคอยช่วยเหลือทีมแพทย์ และต่อกรกับอำนาจมืดในเขตอุตสาหกรรม 3. Ms Ma Goddess of Revenge โดยซีรีส์จะเล่าถึงเรื่องราวของมาจีวอน เธอถูกกล่าวหาว่าฆ่าลูกสาวของตัวเอง เธอต้องรับโทษนาน 9 ปีในโรงพยาบาลจิตเวช จริงๆมันไม่ใช่โรงพยาบาลครับแต่เป็นคุกของคนมีปัญหาทางจิต แต่อยู่มาวันหนึ่งเธอตัดสินใจหนีออกจากคุก เพื่อมาตามหาว่าใครกันแน่เป็นคนฆ่าลูกสาวของเธอ โดยการสวมรอยเป็นมิสมานักเขียนชื่อดัง
누굽니까?
4. Remember You โดยซีรีส์จะเล่าถึงเรื่องราวของอีฮยอกศาสตราจารย์ด้านอาชญากรรมวิทยาจากอเมริกาที่ได้รับพิกัดการฆาตกรรมจากคนร้ายทำให้เขาเดินทางมาเกาหลีใต้เพราะเขาคิดว่าอาจเป็นคนร้ายคนเดียวกันที่ฆ่าพ่อของเขา
흔히들 인 간의 뇌는 초등 16비트 의 정보 처리 능 력을 갖고 있 다고 들었죠. 어디까지나 평 균 수치입 니다. 당연히 누 군가는 그 이상의 능력을 갖고 있 고 당연히 또 누군가는
และเขาได้พบกับชาจีอันเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบคดีเธอจึงขอร้องให้เขาเป็นที่ปรึกษาเพื่อตามหาคนร้ายตัวจริง
평균 이하 겠 죠. 머리가 장식품 이란 표 현은 이럴 때 쓰는 겁니다.
지금 크게 눈이 가?
5. The Game Towards Zero โดยซีรีส์จะเล่าถึงเรื่องราวของคิมแพ็กยอง ที่เขาสามารถมองเห็นความตายของคนอื่นล่วงหน้า
왜 죽 였어?
แต่เขาไม่เคยคิดจะช่วยใครให้รอดจากความตาย
죽은 거 확 실해요?
เพราะเขาคิดว่าไม่มีใครสามารถฝืนชะตาที่ถูกกำหนดไว้แล้ว
아무 죄 없 는 불 쌍한 그 애
จนเขาได้พบกับซอจินยอง
왜 죽였 을까요?
ตำรวจที่ขอให้เขาช่วยตามหาเด็กมัธยมที่ถูกลักพาตัวไปโดยฆาตกรเขาและเธอสามารถช่วยชีวิตเด็กเอาไว้ได้ทำให้เขาเปลี่ยน
20 년 전 그 끔찍 했던 연쇄살 인이 다 시 시작 되는 거예요. 여보세요? 저 좀
그 아이 오늘 자 정을 넘기지 못하고 죽어 요.
ความคิดและคอยช่วยเหลือซอจินยองในการสืบคดี
그 인 간이 범 인이잖아요.
ก็จบไปแล้วครับสำหรับ 5 ซีรีส์เกาหลีแนวสืบสวนสอบสวน ถ้าหากเพื่อนๆดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ